กระแต อาร์สยามและน้องชายไม่เคยรู้มาก่อนเลยแหละค่ะว่าสาวคนนี้มีน้องชายด้วยล่ะค่ะนักร้องมากความสามารถสำหรับนักร้องนักแสดงอีกหนึ่งคนที่เรียกได้ว่าหุ่นของเธอเนี่ยน่าเสียมากๆเลยล่ะค่ะเป็นอีกหนึ่งนักร้องหญิงที่มีชื่อเสียงโด่งดังของประเทศไทยอันดับต้นๆเลยเหมือนกันรวมถึงเป็นนักมวยหญิงของไทยที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับในประเทศญี่ปุ่นด้วยอีกทั้งยังเป็นพี่สาวแท้ๆของกระต่ายอาร์สยามนักร้องสาวคนนี้เป็นอีกหนึ่งคนที่เสียงดีและนักร้องสาวคุณภาพตามรอยพี่สาวคนสวยมาติดๆเลยล่ะค่ะซึ่งในวันนี้เราไม่พลาดค่ะจะพาทุกท่านนั้นมาชมเรื่องราวของเธอบอกได้เลยนะคะว่าหลายคนเนี่ยคงจะไม่ทราบมาก่อนแล้วค่ะว่าหนุ่มหล่อเสียงดีอีกคนนึงเนี่ยเป็นน้องชายของกระแตนั่นก็คือหนุ่มกิตบุษยเลี้ยงลูกชายคนเล็กของบ้านนี้แม่ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่มากด้วยความสามารถเหมือนกันเพราะว่าเขาร้องเพลงมาตั้งแต่5 ขวบเลยละค่ะแม่เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวคุณภาพจริงๆค่ะ